เพราะฉะนั้นวันนี้นโยบายพรรคเพื่อไทยเนี่ยใครอย่าสบประมาท ทำได้ทุกเรื่องไม่งั้นไม่กล้าพูดหรอก จริงๆเนี่ยผมบอกให้เลยนะว่าถ้าเพื่อไทยบริหารโดยไม่มี กระบวนการเฮงซวยมาก่อกวนเนี่ยนะรับรองเลยเนี่ย800ยังทำได้เลย อย่างท่านประยุทธ์เนี่ยท่านอยู่กับงบประมาณมาโดยตลอดท่านเลยคิดว่าทุกอย่างต้องมาจากงบประมาณนี่สำหรับผมเนี่ยมันรวยมาจากคว้าอากาศมาเป็นเงินเพราะนั้นผมมองว่าเงินมีทุกที่ถ้ามีปัญญาหาเงินได้หมด วันนี้ที่ท่านมาพูดว่านโยบาย600 บาทมันทำได้เอาเงินที่ไหนมาท่านไปอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วท่านจะเข้าใจว่ามันต้องทำแล้ววันนี้มีรองประธานหอการค้าเป็นด็อกเตอร์ไม่รู้ด็อกเตอร์จริงหรือจริงมันออกมาพูดเรื่องพอกันทีเลิกหาเสียงเรื่องรายได้เรื่อง รายได้ขั้นต่ำเรื่องอะไรผมว่าคนเหล่านี้ยังเข้าใจเศรษฐศาสตร์น้อยไปยังเข้าใจและเห็นใจเพื่อนร่วมชาติน้อยไปยังเข้าใจศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ของคนไทยพี่น้องคนไทยด้วยกันน้อยไปอย่างท่านประยุทธ์เนี่ยท่านอยู่กับงบประมาณมาโดยตลอดท่านเลยคิดว่าทุกอย่างต้องมาจากงบประมาณนี่สำหรับผมเนี่ยมันรวยมาจากคว้าอากาศมาเป็นเงินเพราะนั้นผมมองว่าเงินมีทุกที่ถ้ามีปัญญาหาเงินได้หมดเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเลยคิดว่าที่วันนี้ที่หัวหน้าครอบครัวผู้ไทยพูดเนี่ยผมเข้าใจเลยนั่นก็คือการสร้างเศรษฐกิจให้มันดีถ้าเศรษฐกิจมันดีเนี่ยมันบังคับเองอะว่าทุกอย่างค่าแรงก็ต้องเพิ่มเงินเดือนก็ต้องเพิ่มแต่ถ้าทำเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยแสดงให้เห็นว่าฟังให้ดีนะที่หัวหน้าครอบครัวผู้ไทยวันนี้พูดจะทำเศรษฐกิจถึงแม้ว่าโลกจะอยู่ในภาวะเศรษฐกิจถดถอยแต่เราจะดันเศรษฐกิจประเทศไทยให้โตเฉลี่ย4 ปีต่อไปหน้าเนี่ยนะปีละ 5% เฉลี่ยซึ่งปีแรกอาจจะได้ 7% ก็ได้เพราะว่ามันมาจากฐานที่รัฐบาลทหารทำไว้ต่ำเพราะนั้นมันก็ดันขึ้นไปแล้วก็จะเฉลี่ยเหลือ6 3 5 4แต่ว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ย 5% 5% คืออะไร คือตัวเลขที่กำลังเหมาะที่จะดูดคนที่จบการศึกษาเข้าสู่ระบบงานได้เพราะไม่งั้นเนี่ยการจะตกงานไปเรื่อยๆรุ่นนี้จบมาตกงาน 300,000 คนรุ่นหน้าตกมา ตกงานอีก 300,000 คน มันก็ หมักหมมกันใหญ่ ถ้าเอา 5% เนี่ยมันดูดคนเข้าสู่ระบบการจ้างงานหมดแล้วก็จะทำให้คนที่จบมาแล้วมีงานทำแล้วทำไมมีงานทำแล้วจะให้600 600นี่มันค่อยเป็นค่อยไปไม่ใช่ว่าอยู่ๆเขาพูดถึงว่าปี 2570 จะ600 บาทจริงๆเนี่ยผมบอกให้เลยนะว่าถ้าเพื่อไทยบริหารโดยไม่มี กระบวนการเฮงซวยมาก่อกวนเนี่ยนะรับรองเลยเนี่ย800ยังทำได้เลย4 ปีเนี่ยปั่นเศรษฐกิจให้โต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 ปุ๊บเนี่ย มันรายได้คนสมมุติว่าบริษัทผมเนี่ยรายได้ดีขึ้นเนี่ยรายได้มันขึ้นมาเยอะแยะเนี่ยถ้าผมจ้างคนงานราคาถูกๆก็ถูกบริษัทที่กำไรดีเหมือนกันเนี่ยดูดไปหมดก็เหลือคนที่ไม่ค่อยมีคุณภาพให้เราคนดีๆเขาก็ดึงไปหมดก็แย่งคนเขาเรียกว่าเป็น war for talent ถ้ามือเศรษฐกิจดีมันจะเกิด war for talent มันเกิดสงครามการแย่งคนฉลาดเพราะนั้นถ้าให้เงินน้อยมันก็หายหมดถ้าเศรษฐกิจดีมันจำเป็นต้องให้เงินคนมากขึ้นมันเป็นเรื่องธรรมชาติ keyword ก็คือปั่นเศรษฐกิจให้มันดีเมื่อเศรษฐกิจมันดีเนี่ยไปโตปีละ 5% 5% 4 ปีเนี่ยไม่ถึง600ก็แย่แล้วแล้วมันไม่ใช่ว่าหลวงต้องจ่ายท่านประยุทธ์มันเป็นภาคเอกชนที่เศรษฐกิจดีแล้วมันเอื้ออำนวยให้เขาต้องจ่ายเงินที่สูงขึ้นเองถ้าเขาจ่ายเงินต่ำเขาก็ไม่สามารถจ้างคนดีๆได้อันนี้คือเป็นลักษณะเป็นคือระบบธรรมชาติของเศรษฐกิจที่มันอยู่ร่วมกัน ใช่ไหมไอ้รองประธานหอการค้านั่นก็คงไม่เคยค้าขายอาจจะเป็นนักวิชาการที่เขาจ้างมาก็ได้ไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจเศรษฐกิจจริงๆเพราะฉะนั้นคนที่จะเข้าใจเศรษฐกิจได้เนี่ย มันต้องเข้าใจตั้งแต่ทุนลงไปถึงผู้ที่ไม่มีทุนต้องเข้าใจเพื่อนมนุษย์ต้องเข้าใจว่าจะเงินรายได้มันจะเอามาจากไหนต่างประเทศจะเอามายังไงวันนี้เที่ยวที่ฟังหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยพูดเนี่ยพูดถึงเรื่องการนำเทคโนโลยีมานั่นคือการลิงก์เชื่อมระหว่างตั้งแต่เกษตรกรรากหญ้าไปจนถึงคนที่อยู่ต่างประเทศยกตัวอย่างง่ายๆอ่ะเขามีบล็อกเชนมี NFT เนี่ยสมมุติว่าเมืองจันทร์ปลูกต้นไม้ผมมีไร่ผมเนี่ยมีทุเรียนอยู่100ต้นผมหมอนทอง100ต้นมีพ่อค้าจีนบอกว่าผมขอเหมาฤดูนี้ต้นละสมมติว่า 30,000 บาทมี500ต้นก็15 ล้านก็ขายไปเลยล่วงหน้าแล้วพอทุเรียนออกมาก็ส่งเขาจะให้ส่งที่ไหนหรืออะไรหรือว่าเศรษฐีเมืองไทยอยากจะซื้อทุเรียนตั้งแต่ก่อนจะออกก็สามารถทำได้ผ่าน NFT ทุกสิ่งทุกอย่างพวกนี้มันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่สามารถเชื่อมคนที่ไม่รู้เรื่องที่สุดหรือต้องทำมาหากินอย่างเดียวไปสู่คนที่อยู่ในต่างประเทศก็ดีในฐานบนกรุงเทพก็ดี แต่โดยที่รัฐบาลจะต้องอำนวยความสะดวกให้เพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลเป็นรัฐบาลเข้าใจรัฐบาลเข้าใจว่าคนรุ่นใหม่คิดยังไงคนรุ่นหลังคิดไงเชื่อไหมว่าผมเนี่ยนะขนาดอัปเดตตัวเองตลอดเวลาเนี่ยนะวันนี้ผมได้คุยกับหลานสาวแฝดของผมหลานคู่แรกของผมเนี่ยวันนี้มันเกิดเขาพอดีผมก็เลยโทรไปหาเขาเปิดวิดีโอคอลปรากฏว่าไงไหมอยู่ๆเขาบอกว่าคุณตาขอถ่ายรูปหน่อยเขาก็เอานาฬิกาเขาเนี่ยเป็นอีโม่นี่ไงเอามาถ่ายปั๊บแล้วผมถามแม่เขาเฮ้ยอันนี้มันเป็นอะไรเนี่ยเขาบอกเป็นนาฬิกาเป็นโทรศัพท์เขาพูดกันได้หมดโดยใช้โทรศัพท์ใช้เป็นโทรศัพท์เป็นนาฬิกาเนี่ยแล้วก็ถ่ายรูปได้ด้วยแล้วก็ส่งสติ๊กเกอร์ไลน์ได้ด้วยนี่ผมไม่ได้เล่นกับเขามาไม่กี่วันผมล้าสมัยเลยนะเห็นไหมฮะว่าโลกมันพัฒนาตลอดเวลาถ้าเราไม่พัฒนาไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คนที่คือวันนี้จำไว้นะนโยบายของเพื่อไทยเนี่ยไม่รู้จริงอย่าโจมตีเพราะเขาพูดแล้วเขาทำได้ทั้งนั้นไอ้30 บาทเห็นไหมแห่กันไม่ทั่วไม่มีใครเอาพอผมเอาแล้วปุ๊บทำแล้วทำได้ด้วยแล้ววันนี้จะมาขึ้นถึงขั้นปรับปรุงพัฒนาก้าวหน้าไปอีกชั้นหนึ่งนะเพราะฉะนั้นใครเห็นนโยบายเพื่อไทยนี่งงแล้วไปสงสัยไปคิดเอ๊ะมันคิดได้ยังไงอย่าไปบอกว่าเอ้ยไม่ได้หรอกตอนนั้นผมก็โดนโหเงี้ยตอนสมัยก่อนเนี่ยประชาธิปัตย์โหเลยตอนผมประกาศว่า กองทุนหมู่บ้านหมู่บ้านละล้านบาทปะโถประเทศเป็นหนี้อย่างนี้จะเอาตังค์ที่ไหนมาผมปราศัยผมบอกว่าไงไหมพี่น้องตอนสมัยผมเป็นนักธุรกิจนะผมยิงดาวเทียมนะเงินกู้ไม่โอ้โหมีคนเอามาให้กู้ถึง 3-4 หมื่นล้านไอ้นี่มัน 80,000 ล้านเป็นรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรีมันนิดเดียวทำไมทำไม่ได้ชาวบ้านก็ดีใจตบมือเพราะเขารู้ว่าเราทำได้เพราะฉะนั้นวันนี้นโยบายพรรคเพื่อไทยเนี่ยใครอย่าสบประมาทมันทำได้ทุกเรื่องไม่งั้นไม่กล้าพูดหรอกนะเพราะฉะนั้นเขามีทีมคิดทีม research มีทีมรุ่นใหม่รุ่นเก่าเขานั่งคิดกันเขาไม่ใช่ว่าเป็นลักษณะคอยดูดงบประมาณอย่างเดียวนะครับผมเข้าใจว่าท่านอาจจะยังไม่เข้าใจ